ยั่วเยี่ยอยู่แถวนี้ค่ะ
โอ้ยเห็นมีอยู่ไม่มีอยู่คนเดียวแหละหนอนหนังสือตรงเนี้ยแต่พี่อ่านเขาชอบอ่านหนังสือจริงๆนะ
ค่ะ กำลังเพลิดเพลินแต่ไม่ต้องกังวลค่ะเพราะว่าเราแจกคุณผู้ชมแน่นอน
ใช่พี่อ่านแนะนำคุณผู้ชมนิดนึงคุณพี่อ่านดูอะไรอยู่คะ
ผมกำลังดูหนังสือการ์ตูนอยู่นะฮะ
อ๋อ
สีสันสวยงามมากและเป็นกระดาษอาร์ตมันหมดเลยนะคะ
ใช่ เขาพูดถึงกำเนิดอาร์มาดิลโล
คืออะไรอ่ะ
หรอคืออะไรอ่ะ
อาร์มาดิลโลนะครับนี่ให้ดูรูปนี่ อาร์มาดิลโลครับเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่งนะครับอาศัยอยู่ในเขตอบอุ่นของอเมริกาใต้ตัวเล็กขุดโพรงอยู่หากินกลางคืน
มองเหมือน
ไม่มีฟันดูคล้ายๆตัวนิ่มเนาะ
อ๋อใช่เหมือนตัว
ตัวนิ่มหรือหมู
ดูคล้ายๆตัวนิ่มนะครับมีกระดองห่อหุ้มลำตัวและหัวส่วนใหญ่สามารถขดกลมเป็นลูกบอลได้เมื่อถูกโจมตี
นิ่มเหมือนตัวนิ่มหมูป่า อ
อืม
อืันนี้เขาก็พูดถึงเรื่องราวน่ารักน่ารักออกมาเป็นนิทาน
ม
ค่ะ
ลักษณะเป็นแบบนี้เป็นกระดาษอาร์ตนะฮะสีสีสวยงามทั้งเล่มเลยมีเจอเต่าสู้กันกับเม่นแบบอุ้ยสารพัดเลยแต่ที่เก๋คืออะไรรู้ไหม
เออ อะไร
หนังสือเล่มนี้ เขียนโดยนักเขียนรางวัลโนเบล
โอ
หูรับ้รองรับประกันได้ว่าหนังสือเล่มนี้ดีแน่
นั่นน่ะสิ
ใช่นะครับเป็นเรื่องเล่าสนุกบอกความเป็นมาของอาร์มาดิโลนะครับสัตว์มหัศจรรย์แห่งลุ่มน้ำอเมซอน
อื
ครับผมเดี๋ยวเราจะแจกกันนะ
ม
ๆค่ะ
จ๊ะ
มาแล้วก็อีกเล่มหนึ่งต่อไปเลยซึ่งเป็นเซตเดียวกันนะ
ใช
ครับ
คะอันนี้เป็นช้างน้อยได้งวงนะคะคุณผู้ชม
่ โอ้
นี่
คนเขียนคนเดียวกันใช่
ใช
คนเดียวกันครับ
ไหมคะ
่
รางวัลโนเบลเหมือนกันเรื่องเล่าสนุกสนานนะครับบอกความเป็นมาของงวงช้าง
ที่เราร้องกันช้างช้างช้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม ใช่ นะคะข้างในก็คล้ายๆเล่มเมื่อกี้เลยนะคะเป็นเซตเดียวกัน
คือมันเป็นเซตกันเลยนะฮะเดี๋ยวเราแจกกันนะครับของคุณ
อืม ค่ะ
ค่ะ
สุกี้มีอีก
ยิ่งเล่นยิ่งฉลาดเหมาะมากๆสำหรับคุณแม่มือใหม่